สวัสดีค่ะวันนี้นะคะปานุอยู่ที่ตลาดเซวันโกนะคะ มาที่ร้านนี้เลยค่ะคิมบับเกาหลีนะคะ รบกวนถามคุณมิ้นนะคะ
ค่ะ
ว่าขายที่ตลาดนี้วันไหนบ้างคะ
เอ่อขายทุกวันค่ะพี่
มีที่อื่นไหมคะ
มีค่ะพี่ก็จะมีที่กรมประมงค่ะพี่มอเกษตร แล้วก็หลัง เอ่อปตทกระทรวงพลังงาน
มีขายผ่านแอปและเพจไหม
เอ่อมีค่ะพี่จะเป็นแอปโรบินฮูดค่ะ
อ๋อชื่อนี้เลยเหรอคะ
ซึ่งอันนี้เอ่อถ้าเป็นคิมบับเนี่ยจะอยู่ในร้านนิดาซาซิมิ จะอยู่ในร้านนิดาซาซิมิแซลมอนค่ะ
แล้วเพจล่ะคะมีไหมคะ
เพจนี้ค่ะเพจชื่อเพจนิดาซาซิมิแซลมอนค่ะ
อ๋อถามหน่อยค่ะเขาว่าคิมบับเกาหลีนี่คือ มันเป็นอาหารที่น้องรับมาเองหรือว่าทำเองหรือว่า
เออทำเองทุกอย่างเลยค่ะพี่แล้วก็ส่วนแต่ส่วนผสมเนี่ยจะเป็นของเกาหลี ที่ส่งสั่งมาจากทางเกาหลีโดยตรงค่ะพี่
อ๋ออย่างอันนี้คือปูอัด
เอ่อใช้เท้าดองค่ะพี่
อ๋อสีเหลืองนี่คือไชเท้าดอง
ใช่ค่ะพี่
อ๋อ อันนี้ก็แตงกวา
อันนี้เป็นแตงกวาญี่ปุ่นค่ะพี่
อ๋อแตงกวาญี่ปุ่น
ใช่ค่ะพี่
แค่เราปกติของเราเนอะ
ใช่ค่ะแครอทจะเป็นแครอทเอ่อจะเป็นแครอทบ้านเราเนี่ยนะคะ
เออแล้วอันนี้ผัก
ใช่ค่ะผักกิโนตค่ะ
นี่คือ
อันนี้หมูย่างหมักเอ่อหมูย่างซอสซอสหมักของทางเราทางร้านค่ะ
นี่คือไข่
ใช่ค่ะพี่ไข่ก็จะทำเองหมดเลยนะคะพี่ หั่นเองสวย
รบกวนถามนี่ค่ะอันนี้คือกิมจิเหรอคะ
ๆใช่ค่ะอันนี้กิมจิจะเป็นกิมจิผสมค่ะพี่ ทางร้านจะผสมเอง
อ๋อทางร้านทำเองเหรอคะอันนี้คือกิมจิที่ทางร้านทำเอง
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อมีหมูย่างกิมจิปูอัดไส้กรอกแล้วก็ไก่ทอดชีสค่ะ หมูย่างนะคะ
เท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบเก้าบาทค่ะพี่
สี่ห้า
สักครู่นะคะพี่ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะทำได้นะคะพี่ดูก่อนได้ค่ะ รับอะไรดีคะพี่ ทำได้จ้า เลือกเลยค่ะ
มีไส้อะไรบ้างคะ
เออจะมีหมูย่างกิมจิค่ะพี่ปูอัดไส้กรอกซอสไข่กุ้งแล้วก็เอ่อไก่ทอดชีส ที่จะเป็นไส้ขายดีที่สุดของทางร้านจะเป็นหมูย่างกิมจิค่ะพี่
หมูย่างกิม
จะเป็น signature ของทางร้าน
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ติดตามคลิปวิดีโอของปานุช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ปานุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ